สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์สังคมสายทองครับ เอฟ ซี ดาวเรือง รุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ ดาวเรืองสายทอง โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิด วันนี้นะครับอาจารย์สังคมสายทอง มายืนอยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับ ถ้าท่านเห็นภูเขาลูกนี้ท่านจะจำได้ ว่าครั้งหนึ่งมันเป็นที่ดิน ว่างเปล่านะครับ ในจำนวน สิบสอง ไร่ แล้วก็ได้แบ่งมาสี่ไร่ในการปลูกดาวเรือง ณ บัดนั้นจนถึงบัดนี้เป็นเวลา สี่สิบ วันนะครับ นี่คือผลงานของ สี่สิบ วันจากคนที่ไม่เคยทำเลยนะครับในชีวิต ดูแลโดยคุณไพฑูรย์นะครับ คุณไพฑูรย์นี่เป็นพ่อค้านะครับ แล้วก็มาดูแลแปลงดอกไม้ ให้กับ พี่นะครับ ทั้งสองท่านคือคุณเล็กและคุณสุขสันต์ ณ วันนี้อาจารย์ได้มาตรวจเพาะเตรียมพร้อมที่จะตัดในอีกประมาณ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ แอนแอนแอนสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
เจอกันแล้วกับพระเอกหน้าหล่อของเรา <laughs> เป็นยังไงดีใจไหมดีใจไหม
<laughs> ครับ <chuckles> โอ้ เท่าที่ดูแล้ว เอ่อ ภูมิใจอยู่ครับว่า โอเค
เออ
ทำได้ในแปลงแรกได้ขนาดนี้ถือว่าพอใจอยู่ครับ
อ่าไม่เคยเลยในชีวิต
ไม่เคยเลยครับ <chuckles>
นี่นี่เห็นดอกแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับ
อ่า เป็นยังไงครับอุปสรรคที่ผ่านมาหลังจากที่ลงไปครั้งแรกก็งงๆเหมือนกันเนาะ
โอ้ ตอนแรกการเตรียมดิน อ่า ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไรครับยังไม่มีการยกร่องหรือการไถพรวนอะไรนี้
ครับ
ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ ประสบปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำก็ค่อยๆทำไปทำไป
ครับ ใช่
แล้วก็เรื่อง
ตอนแรกคิดว่าจะไม่โตแล้ว <laughs> เอาไปมาเอ๊ะ
<laughs>
ทำไมยืดเร็วจัง อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ครับ
แป๊บเดียวออกดอก
แป๊บเดียวออกครับ
ทำอะไรไม่ทันเลย
ทำอะไรไม่ทันครับ แต่ก็พยายามเตรียม เตรียมพร้อมไว้ก่อน อย่างเช่น การขึงเชือก การอะไรพวกนี้
ครับ
ก็พยายามที่จะทำให้มัน อ่า ครบวงจร แล้วก็ถูก
ครับ
ถูกต้องครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่
สงสัยปัญหาอะไรไลน์หาอาจารย์เลย
<chuckles> ไลน์ด่วนเลยครับ <laughs> มาบ่อยครับ
อาจารย์มาบ่อยไหม
มาบ่อยครับ <laughs>
ช่วยบอกท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ว่าให้สบายใจได้กับโครงการนี้
โอ้ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ แล้วก็
ครับ
อ่า เหมาะกับการที่ อ่า จะทำเป็นแนวเชิงธุรกิจ
อืม
ครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราทำในแนวเชิงธุรกิจเนี่ย มันสามารถที่จะเห็นเงินก้อน แต่จริงๆแล้วการที่ทำแปลงใหญ่นี่
ครับ
อันดับแรกคือต้นทุน
อืม
ต้นทุนเนี่ยคือต้อง แล้วก็ต้องเยอะ ต้องเยอะหน่อย
ต้องเยอะ หนึ่งมีทุน
ใช่ สอง มีแรงงาน
สองมีแรงงานสามมีที่ดิน
สามมี ที่ดิน สี่มีน้ำ
สี่มีน้ำ
<laughs> สี่ข้อนี้เป็นหลักๆเลยครับ <chuckles> ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบผลสำเร็จตอนนี้ฉีดอะไรครับนั่นนะอ๋อฉีดฉีดคุมไว้ยาหนอนคุมไว้นะครับ
ยาหนอน ใช่ครับ
ก็ดีใจนะครับคุณไพฑูรย์ครับตรงด้านโน้นน้ำของเราพร่องลงมา
โอ้ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ
<laughs>
จากที่แบบปลูกตั้งแต่วันแรกเนี่ยน่าจะเป็นเมตรแล้วนะเกือบเกือบเมตรแล้ว
บอก เออ บอกอาจารย์ว่าสบายมากอาจารย์
สบายมาก
แต่ตอนนี้ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยน้ำลงเยอะแล้ว
<laughs>
อาจจะเป็นเพราะหน้าหนาวด้วยแล้วก็อากาศมันคล้ายๆเหมือนอ่าระเหยเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแต่ก็ไว้ใจได้นะสระนี้นะ
โอ้ได้ไม่รับรองไม่มีหมดครับ
เอายังมั่นใจอยู่นะ
ยังมั่นใจครับ
<laughs> อ่าคราวนี้อาจารย์ก็มานัดแล้วว่ารถก็จะเข้ามารับเนาะ
ครับผม
เออเราก็ต้องเตรียมตัวเนาะอ่าส่วนทางด้านโน้น
ครับ
อ่าเป็นยังไงครับคุณ
อ่าแปลงที่สองใช่ไหมครับ
ไพฑูรย์ครับ ครับแปลงที่สองครับปลูกปลูกหรือยังฮะ
อ่าปลูกแล้วครับ ลงปลูกแล้วครับ
จำนวนกี่ต้นครับ
อ่าสามหมื่นต้น แต่น่าจะลงได้ประมาณสักสองหมื่นเก้าครับ เพราะว่ามันเหลือ
อืม
เพราะว่าเนื้อที่หมดพอดีครับ
อ่า อีกพันหนึ่งเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไว้แซมไว้สำรอง
ใช่ครับใช่
หรือไม่ก็ยัดเข้าไป
<laughs> ยัดได้เหรอครับ
<laughs> ยัดได้ยัดได้ไม่เป็นไร
โอ้ได้ได้ได้ครับ
ริมคงริมคลองริมทางเดินยัดไป
ครับ <laughs>
<laughs> อย่าเอาไว้เฉยๆ
ครับผม
เออ เพราะว่า
แต่แปลงแปลงที่สองนี่ถือว่ามีการเตรียมการที่ดีกว่าแปลงแรกดีกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ
มีการยกร่องแล้วก็อ่ามีการใส่ปุ๋ยรองพื้นอ่าขี้ไก่อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็โรยโดโดโลไมต์พร้อมเลย
ครับ
ครับผม
เขาไม่เคยเห็นแปลงใหญ่ขนาดนี้ในหนองบัวลำพู
โอ้น่าจะ
ใหญ่ที่สุด
ไม่ ที่สุดแล้ว <laughs>
เขาถ้าเขาอยากมาชมเนี่ย หรือถ้าเขาอยากมาดูมาที่ไหนครับ
อ่าก็จะเป็นอ่าสวนลำพูพาร์คนะครับอ่าอยู่บ้านที่บ้านอ่าดอนส้มโอง
อืม ครับ
ครับตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับทางเข้านี่ก็จะอยู่ตรงข้ามอ่าประตูด้านหลังศูนย์ราชการหนองบัวลำพูครับ
ครับ ครับ อ่า คุณไพฑูรย์ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ให้เขานิดนึงครับ เผื่อเขาติดต่อเข้ามา
อ๋อครับผมเบอร์นะครับศูนย์เก้าสี่ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าเก้าครับถ้าเกิดมีอะไรที่อยากจะสอบถามหรือแนะนำ
มาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
แลกเปลี่ยนใช่ดีกว่าครับว่ามีปัญหาตรงไหนบกพร่องตรงไหนเราต้องทำอันไหนก่อนหลัง
เออ เพราะว่าบางคนเคยปลูกมาแล้วแต่ยังปลูกแปลงเล็กอยู่
ใช่จะรู้ ใช่ใช่ครับ
หรือบางคนเคยปลูกแปลงใหญ่แต่ล้มเหลวมา แต่คุณไพฑูรย์มาปลูกใหม่ๆเหมือนกัน
<laughs> ใหม่ๆเหมือนกันครับแต่เพียงว่าการจัดการที่ดีแล้วก็แรงงานที่อ่ามีอ่ามีพร้อมใช่ก็จะง่ายในการจัดการแปลงครับ
<laughs> มีพร้อม ครับ ครับ แต่ก็โอเคในช่วงหน้านี้ก็ต้องทำใจเนาะว่ามันไม่ได้สูงเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
ครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่อาจารย์สังคมสายทองมาตรวจเยี่ยมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ คุณไพฑูรย์อวยพรปีใหม่นิดนึง
ครับปีใหม่อ่าที่จะใกล้ถึงนี้นะครับขอให้อ่าเกษตรกรทุกคนแล้วก็อ่าชาวสวนแล้วก็ที่จะอ่าผู้ใดที่จะลงปลูกที่คิดว่าจะลงปลูกดาวเรือง
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ตลาดไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแต่ละ <laughs> กลัวอย่างเดียวแต่ทำดอกไม่ได้
กลัวอย่างเดียว ทำดอกไม่ได้ <laughs>
<laughs> เป็นเรื่องปกติเป็นคำพูดที่อ่าใครๆเขาบอกเยอะครับว่าเออกลัวทำดอกไม่ได้ครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นเนี่ยทำได้อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ก็ สาธุ ครับ
นะครับแล้วก็อ่า ทำมาค้าขายขึ้น แล้วก็ มีร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณไพฑูรย์มากนะครับก็ขอให้คุณไพฑูรย์มีความสุขความเจริญนะครับนี่ครับโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดของเรานะครับ ใครที่ต้องการทำธุรกิจดาวเรืองปลูกแปลงใหญ่แล้วก็มีตลาดโดยตลอดติดต่ออาจารย์สังคมสายทองนะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้ายินดีต้อนรับทุกทุกคนนะครับ เรามีพี่เลี้ยงเรามีต้นกล้าพันธุ์ดีและเรามีตลาดรองรับตลอดปีครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ได้ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เย้